สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ดูภาคเสริมไปแล้วเราก็กลับมาดูภาคหลักกันนะฮะ อ่ะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ I Love Edam นะฮะ เล่นเป็น Nod สีชมพูนะครับ อยู่ฝั่งขวาล่างนะฮะ อ่า ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณอะไรนี่ แซด เอส Ruler สิบเอ็ด นะ Z Z Ruler สิบเอ็ด ไม่รู้ต้องออกเสียงไงนะ อ่าเล่นเป็น scrin สีเหลืองนะผมอยู่ฝั่งซ้ายบนนะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Tower นะครับผม อ่า ชื่อว่า Tower เพราะว่ามีหอคอยอยู่บริเวณกลาง map นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือศูนย์ส่งกำลังบำรุง gdi นะ gdi Logistics Center นะ อืม map นี้ก็ถ้าใครที่ติดตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะรู้นะว่า map นี้เนี่ยอยู่ใน อ่า อาณาเขตที่เรียกว่า Blue Zone นะ หรือว่าโซนสีน้ำเงินนั่นเองนะ ก็คือโซนที่ปลอดภัยจาก Tiberium มากที่สุดนะ แต่กระนั้นก็ยังมีบ่อ Tiberium อยู่นะ <laughs> อ่ะ ก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะ จะว่าไปแล้วผมไม่ได้ cast เกมภาคหลักนี้นานอยู่นะ อ่า ก่อนหน้านี้ก็ไป cast ภาค ภาคเสริมนะ อืม แล้วตอนนี้ฝั่งสีชมพูก็กำลังจะยึดแท่นขุดเจาะ Tiberium นะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองส่ง Buzzard เข้ามาโดนยิงตายนะฮะ เพราะว่าในตึกนี้มีหน่วยทหารราบ เอ่อ หลังละสองหน่วยเลยนะฮะ อืม ทั้งหมดก็รวมกันเป็นสี่หน่วยนะฮะ damage ก็คือพอ เอ่อ damage เยอะพอที่จะสกัดตัว Buzzard ได้ก่อนที่จะเข้าไปเคลียร์ตึกได้นะ อ่า ก็มาดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ อ่า ฝั่งสีชมพูเปิดโรงรถนะตรงนี้นะครับ สร้างเป็นรถขุดแร่ออกมาก่อนนะ อ่า แล้วรถขุดแร่ก็จะเข้าไปชนกำแพงบึ้มเรียบร้อยนะ อ่า อันนี้ตามเนื้อเรื่องก็เป็นกำแพงที่เอาไว้ขัง Tiberium ไม่ให้มันแพร่กระจายออกมานะ แล้วตรงนี้ยังไงครับนี่ อู้ Buzzard เข้ามาแล้วก็มี Gunwalker กับรถถังค้นหานะฮะ อืม ฝั่งสีชมพูก็ต้องดึงรถเก็บแร่ออกก่อนนะ รถถังค้นหาก็อะไรนะ ชื่อภาษาอังกฤษ Seeker นะ อืม แต่ว่าบางทีผมจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษนะ อ่า ก็ขอให้เข้าใจนะฮะ Seeker เข้ามา Seeker นี่เป็น detector นะ เป็นหน่วยตรวจจับล่องหนนะ ในอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีชมพูเปิดด้วยมอเตอร์ไซค์นะ เปิดมาผมว่าพังอ่ะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีชมพูโต้กลับด้วยหน่วยทหารราบนะ หน่วยทหารติดจรวดกับหน่วยทหารราบ อืม นั่นแหละ เน้นทหาร ฝั่ง Nod นี่เป็นฝั่งที่กองทัพทหารนี่คืออลังการมากนะ เป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เน้นจำนวนนะ อืม ในขณะที่ฝั่ง gdi ไม่ต้องเน้นจำนวนก็ได้นะฮะ เน้น damage โดยรวมของกองทัพนะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีชมพูสร้างโรงกลั่นแร่มาแล้วก็ปิดการทำงานไปเลยนะฮะ ออฟไลน์ไป เพื่อดึงเอาพลังงานไฟฟ้าไปใช้อย่างอื่นนะ อ่า ส่วนฝั่งสีเหลืองก็สร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะ เช่นกันนะครับ สองโรงเลยนะ ใช้วิธีการต่อฐานเอานะ ทั้งคู่เลยนะ อืม แต่ว่า map นี้นี่เสียดายอย่างหนึ่ง มันไม่มีแร่ฟ้านะฮะ มีแต่แร่เขียวนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ใครยิงอะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้โว้วฝั่งสีชมพูส่งมอไซค์เข้ามา scout นะ โดนยิงสกัดไล่กลับบ้านไปก่อนนะ และตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็คงต้องกลับไปซ่อมแซมนะฮะ สภาพนี่คือยับเยินนะฮะ เลือดแดงแล้วนะครับ อืม และตรงนี้ว่าอย่างไร โอ้ย ฝั่งสีเหลืองนี่คือเตรียมบุกแบบเต็มที่เลยนะฮะ Gunwalker โดรนไล่ล่า แล้วก็รถถังค้นหานะฮะ นี่แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ฝั่งสีชมพูกะจะทำลายตึกนะฮะ อ่ะ จังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองส่ง Buzzers เข้าไปประจำการ แล้วก็มีเอ่อเครื่องสร้างสัญลักษณ์นะฮะ บริเวณยอดตึกนะฮะ จังหวะนี้ อ่ะ และในขณะเดียวกันตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็บุกเข้ามาแล้วนะครับผม เอา Disintegrator หรือว่าโดรนโดรนไล่ล่าเนี่ย วิ่ง <coughs> วิ่งเข้าไปโจมตีเลยนะ ฝั่งสีชมพูต้องเปิดเป็น buggy ออกมาเคลียร์ก่อนนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ในขณะที่รถถัง อ่า ตัว Seeker นี่ก็ยิงรถเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีชมพูนี่ อื้อหือ แต่ว่าสีชมพูนี่ดีอยู่ตรงที่เขาสร้างมอไซค์ออกมาได้ได้เยอะนะฮะ ก็คือพอพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะ แต่จังหวะนี้จะกันอยู่ไหมครับ <laughs> โอ้โห อย่างเยอะเลย คือมี Gunwalker ไว้เคลียร์ทหาร แล้วก็เอา Seeker ไว้เคลียร์ยานพาหนะนั่นเนี่ยฝั่งสีเหลือง แต่ว่าฝั่งสีชมพูก็อย่างที่เห็นนะ เอา buggy มาเคลียร์ฝูง Buzzers นะ เคลียร์ตัว Disintegrator นะครับ เอาแล้วก็เอามอไซค์ยิงนะฮะ นี่ เอามอไซค์ไปสกัดตัว Seeker ไว้ก่อนนะ อืม จังหวะนี้ มอไซค์นี่ยิง ยิงพวกยานยานเกราะหรือว่าสิ่งก่อสร้างได้ดีนะ อืม แต่ว่าเลือดมันน้อยนะฮะ มอไซค์ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็มี โอ้โห Lightning Spike ลงมาด้วยนะ คือเป็น Support Power ที่ผมว่าดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ไอ้ตัวเนี้ย Lightning Spike นะฮะ อืม เอ่อ ชื่อภาษาไทยมันคืออะไรนะ ป้อมอัศนีนะฮะ คือ damage น้อยๆนะฮะ <laughs> เออ คือแค่พอใช้ทำ เอ่อ ทำ ทำ damage ช่วยแค่นั้นนะ อ่า แล้วตรงนี้ Devourer Tank ออกมาแล้วนะฮะ รถถังบดขยี้นะ ในขณะที่ฝั่งสีชมพูได้โอกาสโต้กลับนะฮะ มอไซค์ไหลเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ buggy ยังอยู่นะครับ buggy ถอยแล้วนะ Raider Buggy รถจู่โจมเบานะ อ่า โอ้โห แล้วก็มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านอีกนะฮะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย ปืนใหญ่โฟตอน เอาไว้ยิงมอไซค์บึ้มไปแล้วหนึ่งคันนะ จังหวะนี้ฝั่งสีชมพู อ้าว อ้อมไปยิงตัวเก็บแร่ได้อย่างสบายใจเลยนะเนี่ย บึ้มยังไม่แตกนะ ผมว่าแตกแน่นอนนะตัวเนี้ย ไม่น่ารอดนะ แล้วก็ระเบิดตูมเรียบร้อยครับ แตกคาโรง เอ่อ หอกลั่นแร่เลยนะ <laughs> จังหวะนี้ จริงๆ มอไซค์เนี่ยมันเป็นหน่วย scout แล้วก็ harass ได้ดีมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้เอ้ย ฝั่งสีเหลืองสร้างศูนย์ค้นคว้าเทคโนโลยีแล้วนะฮะ เปิด tech tier สามมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไฟดับนะฮะ อ่า ต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่นะเนี่ย จังหวะนี้ยังไงครับฝั่งสีชมพู โอ้ บุกเข้ามาด้วยรถถังสกอร์เปียนแล้วนะฮะจังหวะนี้ และตรงนี้ยังไงครับ มีมอไซค์วิ่งเข้ามา scout นะครับ ไปยิงตึก น่าจะอ้อมมายิงแท่นขุดเจาะ Tiberium นะฮะเนี่ย และตรงนี้ผมว่าฝั่งสีเหลืองนี่คือย่ำแย่แล้วนะ Scorpion มาอย่างเยอะเลยนะฮะ อ่า แล้วฝั่งสีเหลืองเขามีอะไร Devourer หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคัน อื้อหือ มันจะไหวเหรอครับ แล้ว Devourer ไม่ได้ดูดแร่มายิงด้วยนะ อืม แต่ก็พอสู้กับตัว Scorpion ได้นะเนี่ย จังหวะนี้ สู้ได้ไหมครับ ผมว่าฝั่งสีชมพูถอยกลับก่อนนะฮะ จังหวะนี้ไม่เพียงพอนะฮะ damage <coughs> damage ไม่พอที่จะสู้นะโอเค ฝั่งสีเหลือง drop ป้อมอัศนีลงมานะครับ อืม damage ถือว่าค่อนข้างน้อย แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ พอทำ damage ช่วย แล้วตอนนี้ก็มีเสาอัศนีลงมาด้วยนะฮะ Storm Column นะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ อันนี้เนี่ย damage สูงนะ ยิงได้ทั้งอากาศทั้งภาคพื้นนะฮะ ดีมากนะครับ มี Ion Storm ด้วย แล้ว unit scrin บางตัวที่อยู่ในเขตพายุไอออนเนี่ยมันจะได้รับ buff นะฮะ ยิงแรงขึ้นเร็วขึ้น เอ่อ อะไรนะ heal ตัวเองได้อะไรประมาณนั้น แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Buster อ๋อ ส่งเข้าไป scout นะ Buster นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่มันจะไม่โดนเหยียบนะ แล้วเอ๊ะโอ้โหกระหน่ำยิงเข้าไป <laughs> ยิงกว่าจะโดนนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้อ่ะ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค แท่นขุดเจาะ Tiberium ยังอยู่ แล้วฝั่งสีชมพูส่งรถถังไหลมาจากด้านล่างนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ โอ้โห Devourer เอ้ย มี tripod ทำลายล้างมาแล้วนะฮะ อ้าว ฐานแตกไปแล้วเรียบร้อย จังหวะนี้ใช่ไหมครับ Black Hand อื้อหือ โอ้โห Scorpion พังไปทีละคันทีละคันเลยนะฮะ Buggy ก็เช่นกันฮะ แล้ว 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 <coughs> แล้วในจังหวะเดียวกันนี้ Scorpion ก็ค่อยๆไหลเข้ามานะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีเหลือง โอ้โห ผมว่าสีเหลือง อืม จำนวน unit น้อยไปนะ สู้ไม่ไหวนะ และที่สำคัญมีอะไรกันบ้านไหมเนี่ย ฝั่งสีเหลืองไม่มีนะครับ Scorpion ไหลเข้ามายิงตัวเก็บแร่ อ่า แล้วตอนนี้ก็ยิงปืนใหญ่โฟตอนไปก่อนนะฮะ เป็นป้อมที่เอาไว้ยิงยานเกราะนะครับ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ โอ้โห จังหวะนี้ยิงอัดเข้าไปที่หน่วยขุดแร่นะฮะ ตายแน่นอนครับจังหวะนี้ ส่วนฝั่งสีเหลืองก็ ก็ตายเช่นกันนะ จังหวะนี้ จี จี ฮะ ถ้าไม่มีอะไรมาเติม ถ้าไม่มีอะไรมากันบ้านนี่ เรียบร้อยครับ อื้อหือ จังหวะนี้อาจ tripod แตก แตกอย่างนี้นี่ฝั่งสีชมพูเขาจะเอา engineer มายึดได้นะเนี่ย จะยึดหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะ <laughs> อ่ะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีชมพูยิงตัวเก็บแร่ตายไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห snipe เข้าไปที่ศูนย์ค้นคว้าเทคโนโลยีเนี่ยฮะ เทคโนโลยี Assemble นะ Assembly สิ เออ ผมว่าแตกแน่นอน อ่ะ แล้วขายโรงเก็บแร่ทิ้งด้วยนะ เอาตังค์นะฮะ แสดงว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่คือขัดสนนะครับผม อ่า มี tripod ออกมาแต่ไม่สั่งไปโจมตี โอเค สั่งแล้ว ฮะ เดี๋ยวคุณดึงมาตัวเดียวเนี่ยนะ แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะ โอ้โห ไม่น่ารอด โอ้ Disintegrator อ่ะ ถือว่าตัดสินใจได้ถูกนะ อืม Disintegrator โดรนไล่ล่านะ ชื่อภาษาไทย เอาไว้สกัดยานเกราะนะ อ่ะ แล้วถ้าหากว่ามันโดนเหยียบเนี่ยมันจะทำระเบิดด้วยนะ ระเบิดพลีชีพให้กับยาน ยานยนต์ที่ไปเหยียบมันนะ นี่เรียบร้อยครับ ฝั่งสีชมพูหายไปหมดแล้วนะ อืม ยังดีนะที่เขายังมี เอ่อ ประตูมิตินะ ก็คือโรงทหารนะครับ ถ้ามีแต่โรงรถเนี่ยผมว่าน่าจะลำบากกว่านี้เยอะเลยนะ ฝั่งสีเหลืองนะ แต่ตอนนี้สีเหลืองเนี่ยผมว่าลำบากแล้วครับ เพราะฝั่งสีชมพูเนี่ยเขาเล่นอวตารกับสกอร์เปียนนะ มาแล้วนะ อวตาร อ๋อนี่ไง สถานีวิจัยเทคโนโลยีนะ Tech Center นะ ใช่ไหม มันใช้คำว่า Tech Center ใช่ป่ะ ผมจำไม่ได้ อ่ะ ช่างมัน ตอนนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเหลือง โอ้ มีอันนี้ด้วยนะเนี่ย Shock Trooper หน่วยจู่โจม Shock Trooper นะฮะ นี้ดูดแร่มาเพิ่มเพิ่มทุยเพิ่ม damage นะฮะ อืม ตอนนี้ฝั่งสีสีชมพูก็บุกเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ เป็น Scorpion อย่างเยอะเลยนะ อื้อหือ อวตารโดน snipe เข้าไปอยู่นะ แตกแน่นอนครับ ลักษณะนี้บึ้มไม่รอดนะฮะ กลายเป็นซาก อ่ะ ซากของอวตาร โอเค ตรงนี้ เอ้า ซาก tripod หาย แสดงว่าฝั่งสีชมพูไม่ได้ยึดนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีชมพูยิงซากทิ้งเลยนะฮะ บึ้ม เรียบร้อยครับผม ไม่ให้ยึดนะฮะ ทำลายซาก ทำลายหลักฐาน ตรงนี้ อุ้ย แหว่ง เอ้า อาคารมันแหว่งได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะฮะเนี่ยว่าโมเดลมันแหว่งได้ <laughs> นึกว่ามันจะพังแบบบึ้มลงมาทีเดียวเลย แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย รถเก็บแร่ ส่งไปเก็บแร่ พังสิครับลักษณะนี้ โอ้โห แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฝั่งสีชมพูจะไม่ได้เก็บแร่นะเนี่ย จะเป็นยังไงครับ สีชมพูไหนขอกดดูหน่อยซิ ทรัพยากร โอ้โห หมดแล้ว ส่วนฝั่งสีเหลืองนี่อย่างรวยเลยนะฮะ พันเจ็ดนะฮะ พันเจ็ด พันแปดนะครับ ตัง สีเหลืองนี่เงินเยอะนะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้กดสร้าง unit มานะเนี่ย กดสร้าง โอเค เพิ่งจะกดมานะฮะ อ่า ที่แน่ๆสร้างทหารออกมานะครับ เป็นอะไร เป็น Shock Trooper นี่เองฮะ ฝั่งสีชมพูบุกไหม ยังไม่บุก จริงๆฝั่งสีชมพูเนี่ย สามารถบุกเข้าไปแบบจบเกมได้เลยนะ อืม แต่ว่าต้อง ต้องเน้นไปที่ตัวรถจู่โจมเบาหรือว่า buggy สักหน่อยนะ อืม คือ micro buggy คอยเคลียร์ตัว Disintegrator นะ อ่า พอทางสะดวกก็เอา Scorpion นี้ยัดใส่เข้าไปเลยนะ เพราะว่า Scorpion เนี่ยมันเป็น unit ที่สามารถเหยียบตัว Disintegrator ได้นะ ก็คือโดรนไล่ล่านี่แหละ มันสามารถเหยียบได้นะ อุ้ยหน่วยช่าง Assimilator แสดงว่าสร้างขึ้นมานี่จะไปยึด เอ่อ อวตารเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าซากมันหายไปแล้วนะ นั่นแหละฮะ ก็คือเอา buggy ไปเคลียร์พวกฝูงทหารราบแล้วค่อยเอา Scorpion โถมเข้าใส่นะ เพราะถ้า Scorpion มันเหยียบตัวโดรนไล่ล่าเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปนะ ว่ามันจะโดน damage นะ โดรนไล่ล่าตัวที่โดนเหยียบก็จะทำ เอ่อ ระเบิดพลีชีพนะ ให้กับยานเกราะที่ไปเหยียบมันนะ ตอนนี้ที่สำคัญฝั่งสีชมพูส่งรถถังล่องหนเข้ามานะครับผม มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้ดูนะครับ เมื่อกี้ขออภัย ส่งเข้ามาสองคัน แล้วก็ถอยออกนะครับ จังหวะนี้แวบขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บ แต่ว่าถ้าเข้ามาก็เจอป้อมนะ เอาแล้วตอนนี้ไฟดับ ฝั่งสีเหลืองไฟดับ เรียบร้อยครับ มองไม่เห็นนะฮะ โอ้โห ไหนขอดูซิ มุมมองฝั่งสีเหลืองเป็นยังไง
Unit lost.
อือหือ
Our base is under attack.
อ๋อฝั่งสีเหลืองมองไม่เห็น อ๋อ
Unit under attack.
ยังไงครับเนี่ย ช่างมัน แต่ว่าตอนนี้ปะทะกันเลยนะครับ อย่างใหญ่เลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นศึกตัดสินแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โห เกมอาจจะพลิกก็ได้นะฮะ ที่แน่ๆ tripod แตกไปแล้วนะฮะ อวตารเดินเข้าปะทะอย่างนี้เลยนะครับ snipe เข้าไปที่ tripod ตัวนี้บึ้มไปอีกนะฮะ ฝั่งสีเหลืองนี่ดีนะ มีเอ่อ Shock Trooper นะครับ ตรงนี้ buggy อ้าวอัปเกรดให้ใช้เลเซอร์ได้เรียบร้อยครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ อ่า แต่ตรงนี้ฝั่งสีชมพูผมว่าอาจจะต้องกลับไปเล่นทหารราบนะ อืม โอ้โห ยากเลยครับจังหวะนี้ อื้อหือ อวตารโดน snipe เข้าไปนะ อย่างดุเดือดเลือดพล่าน แล้วตรงนี้ยังไงป้อม เอาป้อมปืนฝั่งสีชมพูยังอยู่นะ แต่ว่าป้อมปืนนี่เยอะมากเลยนะฝั่งสีชมพู <laughs> อ่า วิธีเล่นสู้กับฝั่ง Nod นะฮะ เวลาเจอป้อมเนี่ยคุณต้องยิงที่ hub มันนะ ยิงที่ตัวศูนย์กลางมันนะ ตัวแกนมันนะ อย่าไปยิงตัวป้อมมันนะ ยิงตัวป้อมมันมันพังก็ก็จริงนะ แต่ว่ามันมันมันสร้างใหม่ได้นะ แต่ถ้าคุณยิงที่ตัวแกนเนี่ยมันก็จะพังหมดเลย แล้วสุดท้ายฝั่งสีเหลืองก็พ่ายแพ้ไปนะฮะ แล้วตรงนี้เฮ้ยมีซาก tripod ตั้งสองซาก ไม่ยึดหน่อยเลยครับ <laughs> ไม่ยึดนะฮะ จังหวะนี้ Shock Trooper เข้ามาโดนหากระสุนยิงอัดเข้าไปนะฮะ บึ้มเรียบร้อยนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงต่อครับ อือหือ รถถังล่องหนอ้าวยังอยู่นะเนี่ย มีซากอวตารด้วยหนึ่งซาก อุ้ยโรงทหารมาแล้ว โอเค ฝั่งสีชมพูสร้าง เอ่อ Saboteur ขึ้นมานะฮะ อ่า เอาไปคุมซากนะ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกคนนึง แล้วก็น่าจะต้องมาอีกคนนึงนะฮะ เพื่อที่จะไปยึดซากนะฮะ ได้ อ่า ฝั่งสีชมพูก็จะได้ tripod มาใช้นะฮะ แล้วว่าแต่ฝั่งสีเหลือง โอ้ เล่น เล่นอากาศยานแล้วนะ เครื่องปรับแรงโน้มถ่วงนะ อืม อะไรนะ Gravity Stabilizer นะ เล่นอากาศยานแล้วนะครับ ของหนักของฝั่ง scrin นะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ ฝั่งสีชมพูเอาทหารยืนคุมเลยนะฮะ ตรงนี้ Engineer วิ่งเข้าไปยึดได้เรียบร้อยครับ เดินกลับบ้านแล้วนะ จังหวะนี้ กลับไปซ่อมไปแซมนะ นี่ไงมาแล้ว แล้วก็ อือหือ เสียงรถบรรทุกอย่างดังเลยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โห สรุปว่าเมื่อกี้ปะทะกันอย่างใหญ่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าศึกตัดสินนะ จริงๆมันตัดสินได้แหละ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมแพ้กันนะ คือเรียกได้ว่ายับเยินกันทั้งคู่นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีชมพูก็เคลื่อนทัพแล้วนะ ไปขโมย tripod มาได้สองตัวนะ ฝั่งสีเหลืองเขามีอะไรครับ จังหวะนี้สนามบินสร้างอะไรอยู่เอ่ย ไหนดูซิ
Our base is under attack.
Storm Rider อืม โอเค
Unit under attack.
อ่ะ แล้วตอนนี้ก็บุกเข้ามาอีกรอบนึง เอ่อ ผมว่าฝั่งสีชมพูเนี่ยจำนวน unit น้อยไปนะ อืม แต่ฝั่งสีเหลืองนี่ก็น้อยกว่านะ <laughs> Storm Rider Storm Rider มาเนี่ยจริงๆคุณเอารถถังล่องหนยิงก็ได้นะเนี่ย แล้วทำไมคุณไม่ยิงคุณไม่สอย ทำอะไรครับเนี่ยฝั่งสีชมพูอันนี้ผมอยากจะทราบจริงๆเลยนะ Storm Rider นี่เป็น unit ที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ <laughs> ถ้าคุณไม่รีบทำลายมันเนี่ยกองทัพคุณอาจจะ แหลกเป็นผุยผงได้นะแล้วตอนนี้อ้าวเสาอัศนีบึ้มไปแล้วนะครับผม โอ้โหแนวป้องกันของฝั่งสีเหลืองนะฮะ พังไปแล้วแล้วจังหวะนี้ตัวเก็บแร่บึ้มไปนะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Disintegrator เข้ามาโดน buggy จัดการเอ้ยไม่ใช่ buggy ตัวอวตารสิ โอเคเรียบร้อยครับผมอุ้ยกำลังจะบอกเลยนะว่าฝั่งสีเหลืองน่าจะสู้ไม่ไหวนะควรกดยอมแพ้นะแล้วเขาก็กดไปแล้วจริงๆนะฮะ โอ้โห อย่างดุเดือดนะฮะ จำนวน unit ก็ประมาณนี้เลยนะครับสิ่งปลูกสร้างว่ายังไงครับพอๆกันเลยนะทรัพยากรขี่กันมาอย่างนี้เลยนะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ I Love Idam ฝั่งสีชมพูนะฮะ unit โปรดนะฝั่งสีเหลืองคือโดรนไล่ล่านะครับผมส่วนฝั่งสีชมพูคือรถถังสกอร์เปียนนะฮะ อ่าก็เข้าใจได้นะสร้างมาเยอะมากเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ